มาฝึกนกเองพูดหวัดดีครับ ep สีคกันครับหวัดดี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 ครับ หวัดดีครับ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  หวัดดีครับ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  บว e> ัดดีครับหวัดดีคร ja. ับหวัดด um ีครับหวัดดีครับวัดดีครับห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 วัดดีครับ บวัดดีครับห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 วัดดีครับ บวัดดีครับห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 วัดดีครับ บวัดดีครับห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 วัดดีครับ หวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับวัดดีครับหวัดดีครับ หวัดดีครับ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  หวัดดีครับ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 หวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับวัดด em? ีครับหวัดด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 ีครับ หวัดดีครับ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  หวัดดีครับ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 วัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับ หว uhh ัดดีครับหวัดดีครับวัดดีครับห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 วัดดีครับ หวัดดีครับบวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับวัดดีครับวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับ หว,ว, Eu, ว,ว,วัดดีครับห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 วัดดีครับวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับ หวัดดีครับบวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับ หวัดดีครับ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 วัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับ หวัดดีครับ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 วัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับ หวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับหวัดด <igue> ีครับวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับ หวัดดีครับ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 วัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับ บวัดดีครับวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับวัดดีครับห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 วัดดีครับ หวัดดีครับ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  บวัดดีครับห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 วัดดีครับ บวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับวัดดีครับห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 วัดดีครับ บวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับวัดดีครับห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 วัดดีครับ หวัดดีครับหวัดดีครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์ด้วยนะครับ